สร้างภาพนะมื้อเนาะเล่นน้ำมาเด้อพี่น้องเล่นน้ำนำกันเด้อพี่น้องม่วนม่วนม่วนเย็นดีสบายพี่น้อง พอค่าทายตะลูพี่น้องเดี๋ยวเอากล้องไปไว้กันพี่น้องเดี๋ยวก็สิ เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมามีก็ถ่ายเบิ่งแต่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายน้ำใหม่ไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเดี๋ยวสิบ่ได้เล่นน้ำน้ำหมู่พี่น้อง เอากล้องขึ้นไปไว้แล้วก็สิไปเล่นน้ำพี่น้องกันก็ได้ หาดดอกเกดพี่น้องที่จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องมื้อนี้ก็ได้เพิ่นพากันมาเล่นน้ำฮ้อนพี่น้อง พากันมา ฮ้อนเด้อชวนกันมาเล่นน้ำพี่น้อง หาคือแต่ม่วนแต่ซื้อ พี่น้อง หมู่เพิ่น <laughs> พากันเล่นน้ำอยู่ยายรัตก็ค่าทายตะลูก มันก็สิบ่นั่นติสัวโทรศัพท์ยายก็สิเปียกตัว <laughs> ค่าทายตะลูกบ่ได้ไปเล่นน้ำหมู่หรอกไป เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปยักบาทกัน เอาโทรศัพท์ไปไว้ยักบาทกันหมู่เขาเล่นมันบ่ได้เล่นค่าทายตั้งแต่รูปพี่น้องเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ขึ้นไปไว้กันยังสิไปเล่นน้ำน้ำหมู่พี่น้อง หาดดอกเกดจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อจ้า ประมาณนี้แหละพี่น้อง ได้บรรยากาศแบบฮ้อนๆหนาวๆแบบเย็นๆสู้เบิ้งพี่น้อง คนก็หลายเพราะคนพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็จำนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมื้อรุ่นก็จังสิถ่ายสิท้าทายไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องจนกว่าสิกลับบ้านก็สิได้หลายคลิปอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็จำนี่ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ